ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ติดตามนะคะ พบกับลุงจ้าวันนี้เราค่ะ นอกจากชมปราสาทประธานของกู่บ้านแดงแล้ว วันนี้เราจะมาชมปราสาทปรัชญาปริมิตานะคะปรัชญาแห่งความชาญฉลาดนะคะ ซึ่งเป็นปราสาทอีกหลังหนึ่งสร้างขึ้นโดยจะมี พระพุทธรูปนะคะตรงหน้าบันจะเป็นพระพุทธรูปปางประทานพรในสมัยยุคของลัทธิมหายานนะคะ พระเจ้าชัยวรมันที่ 7สร้างขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ 18เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันนะคะ ด้านในก็จะเป็น วิหารหรือการประกอบพิธีจุดสำคัญต่างๆนะคะ ซึ่งมีความกว้างนะคะ ดูจะประมาณนี้ ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความสติปัญญาและก็ความเฉลียวฉลาด ทางด้านของ ในยุคพุทธกาลแห่งนี้ก็ซื้อพามาชมนะคะ ความสวยงามของปราสาทแห่งสติปัญญาและความฉลาดนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปค่ะ